อายากะ ดีใจที่เห็นเจ้าสบายดีนะ ตอนที่ข้าไม่อยู่นะ
ฮะ ท่านพี่ ในที่สุดก็ตัดสินใจออกมาจากที่ซ่อนแล้วเหรอคะ
หืม อายากะ
ต้องขอโทษด้วยจริงใจนะคะ ดูเหมือนว่าฉันจะจับเอเธอร์ หมายถึงคุณนักเดินทางที่พูดประชดประชันโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ
งั้นเองเหรอ นักเดินทางชื่อดังคนนั้นน่ะเหรอ ข้าก็ยังแปลกใจที่น้องของข้าได้สนิทสนมกับเขาได้ไม่นานนะ ทำให้ข้าสงสัยว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนกับเขากันแน่นะ
เอ๊ะ หนูจะบอกว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนธรรมดาทั่วไปนะคะ หนูหมายถึงอย่างแรกก็คือ เราแค่เดินรอบๆเทศกาลและเพลิดเพลินกับแผงขายอาหารและร้านค้าเท่านั้นเองนะคะ
ฮ่า ไอกะตัวน้อย เธอเติบโตอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นนะเนี่ย
จากนั้นหนูก็ไปเยี่ยมบ้านของเขาเพื่อเล่นเกมหม้อไฟกับสาวๆอีก5คน เพื่อดูว่าใครจะเข้าร่วมบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของเขานะคะ โอ้ มีครั้งหนึ่งที่หนูถูกส่งไปทำธุระที่ลี่เหยและได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆมากมายพร้อมกับผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นภรรยาของเขา ยังคงกังวลว่าเขาจะเข้าใจผิดว่าหนูเป็นคนชอบเปียกปอนยังไง แล้วก็ทำเพียงครั้งเดียวด้วยนะคะ
เฮ้ย อายากะ เธอต้องระวังคนที่ตีสนิทกับเธอด้วยนะ
ท่านพี่คะ
นี่อายากะ เธออยากได้ กับเขาใช่ไหม
เอ๊ะ ก็อยากอยู่กับเขามากๆเลยนะคะ
งั้นเองเหรอ
ท่านพี่คะ ยังไงหนูจะต้องให้เขาเป็นสามีของหนูในอนาคตให้ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้นะ งั้นพี่ชายคนนี้จะคอยเอาใจช่วยแล้วกันนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านพี่
เอาละเอเธอร์ เธอต้องรับผิดชอบน้องสาวของฉันด้วยการแต่งงานและเข้ามาในตระกูลคามิสโตะของเราเท่านั้น <laughs> มาเมื่อไหร่ก็รีบจัดงานแต่งเลยดีกว่า <laughs>
คุณเอเธอร์คะ ไว้ถึงตอนนั้น เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะ <laughs>